คำเตือน ทางช่องทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดก็มีตัวเลขนะคะ เด็ดๆมาฝากกันค่ะ เป็นตัวเลขนะคะที่ได้จากทะเบียนรถของพี่เขยนะคะ แล้วก็ทะเบียนมอไซค์ของหลานนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกของพี่สาวกับพี่เขยนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขนะคะที่ตรงกันด้วยค่ะ รถของพี่เขยนะคะ เมื่อวานพี่เขยจอดไว้ที่ทำงานนะคะ ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าหกโมงเช้าค่ะ มีรถถอยนะคะ ถอยแล้วก็มาชนท้ายรถพี่เขยค่ะ ชนจังๆเลยค่ะ ตอนนั้นนะคะ พี่เขยยังไม่ตื่นค่ะ แต่คนที่ชนนะคะ เขาก็มีความรับผิดชอบนะคะ เขาก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะคะ ทั้งหมดให้ค่ะ รถของพี่เขยนะคะ เพิ่งโดนชนนะคะ เมื่อวานนี้ตอนเช้าหกโมงเช้าค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็รถของหลานนะคะ ลูกของพี่เขยนะคะ มอเตอร์ไซค์นะคะ ขี่มาดีๆค่ะ รถก็สตาร์ทไม่ติดนะคะ รถดับไปเลยค่ะ เขาก็เป็นเด็กผู้หญิงด้วยนะคะ แล้วรถเขาก็ดับอยู่กลางทางนะคะ เขาก็เลยโทรให้พี่เขยไปรับค่ะ พอดีที่ทำงานของพี่เขยนะคะ ก็อยู่เส้นทางเดียวกับที่หลานขี่รถมาพอดีค่ะ พี่เขยก็เลยทุกรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ของหลานค่ะ ของลูกสาวเขานะคะ กลับมาส่งให้ที่บ้านนะคะ เอามาไว้ที่บ้านค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยนะคะ ร้านซ่อมก็ไม่มีที่ไหนเปิดนะคะ ก็เลยต้องเอามาไว้ที่บ้านก่อนนะคะ ค่ะ ก็เลขทะเบียนรถนะคะ ก็ตรงกันนะคะ กระบะของพี่เขยนะคะ ขึ้นต้นด้วยห้าศูนย์หนึ่งสี่นะคะ แล้วของหลานนะคะ ลูกสาวของพี่เขยนะคะ ก็ห้าศูนย์เก้าสามนะคะ เลขทะเบียนนะคะ ก็ตรงกันที่ห้าศูนย์นะคะ ค่ะ แอดก็เลยคิดว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะคะ รถของพี่เขยนะคะ โดนเขาถอยมาชนท้ายนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ และวันนี้รถของหลานสาวนะคะ ลูกของพี่เขย ก็มาเสียอยู่กลางทางค่ะ ซึ่งเลขทะเบียนนะคะ ก็ตรงกันที่ห้าศูนย์นะคะ แอดก็เลยว่าเป็นเลขที่น่าสนใจค่ะ แอดก็นำตัวเลขนะคะ มาให้พิจารณากันดูค่ะ เพื่อจะเป็นตัวเลขนำโชคนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกหก นี้นะคะ ปกตินะคะ พี่เขยกับพี่สาวนะคะ จะไม่เล่นหวยนะคะ เขาไม่ค่อยเล่นค่ะ เพราะว่าเขาจะได้รายได้จากทางอื่นนะคะ เขาจะไม่มุ่งรายได้ทางด้านนี้ค่ะ เขาไม่ค่อยซื้อด้วยนะคะ ใช้เป็นแนวทางของตัวเลือกนะคะ ในงวดนี้ค่ะ เพื่อจะเป็นตัวเลขนำโชคนะคะ ในงวดนี้ค่ะ แอดก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ